ก็สวัสดีพี่น้องเช้านี้ที่ดิจิตอล ดอท คอม นะครับถนนมหาปรีชาวงศ์ร้านท้ายรูป ติดธกสเก้านะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเห็นหน้าผมนะครับพี่น้อง ผักกระเต็มอยู่นี่แหละครับ อาหารการกินตั้งให้พี่น้องได้เห็นคนลงคนบอกที่ว่าเอ๊สายกินวะนี่ครับว่าแมนครับ ผมมันสายห้าครับเอาห้าจังได มันสิมากินข้าวกินน้ำโชว์พอนี่มันบ่คือดอกพี่น้องแต่มื้อนี้มาโฆษณาจักหน่อย ที่ไปที่มาสายห้าบ่มีซื้อครับได้จากผู้อื่นเขานี่ครับหลังจากไปงานเลี้ยงนะครับกลับมาบ่มีเวลาหุงหาอาหารหรอกครับเขานี่นะครับได้จากพี่สาวมาครับอ่าหนึ่งอย่างดีนะครับพี่น้อง ถัดมาครับนี่ ไข่ต้มครับลูกสาวต้มทิมไว้กินเหลือหน่วยเดียวนี่ละอ่าเอามาร่วมกัน ก็ต้องกินหลายครับกินง่ายๆแบบพื้นบ้านสไตล์อีสานซุ่มห้าปลาดุกกะหาได้อยู่ข้างท่อคอสอพี่น้อง ขาดสิไม่ได้ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับไปงานเลี้ยงกันอยู่ ร่วมรุ่นอยู่ที่เสรภูมิต้องขอบคุณเจ้าภาพโอ้โหเฮ็ดอาหารแซ่บดีได้เจ้าภาพ แก้วบองรสชาติแซ่บครับแก้วบองจากคุณชวีวันนะครับ คุณชวีวันพื้นแสนนะครับนี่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 ถ้าตัวนี้เปลี่ยนนะเป็นเป็นสลักค่ำเลย จากขอนแก่นครับครับจากขอนแก่นแซ่บครับตามมาด้วยครับพี่น้องมาเป็นพุ่ม นี่ จับแห้งมาได้พี่น้อง ผักเนี่ยกรอบสุดๆครับเอามาจากย้ายมาขายอยู่หน้าท่อกสอำเภอวาปีปทุมเฮาเนี่ยครับกรอบสุดๆพี่น้องเนี่ย ว่ากรอบผมหลายนะครับ ยังบ่กรอบซ้ำนี่เลยพี่น้องอันนั้นมันกรอบอยู่บ่มันกรอบมันกรอบผักกรอบผมก็หลายอยู่หรอกแต่ว่าบ่กรอบคักบ่น่ากินซ้ำผักอันนี้ครับดังจับนี่ดังคั่วๆเลย เนี่ยครับจับดังคั่วๆเลยครับขันใส่ไม่กินเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอาจริงๆว่ามันสายว่ามันสายกินสายโชว์ดอกเดี๋ยวผมสิลองเอาเอาไม้มาใส่จังหน่อยยำคั่วคั่วกับพี่น้องเบิ่งนิดเดียวบ่ปล่อยกินโชว์หลายจะไอกินว่ายังไงเอาเอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวติดตามทางช่องอีสานซุ่มห้ามีคลิปของกันเบิ่งสนุกสนานมากมายครับเอาซ้ำนี่ครับ เดี๋ยวสิกินทิ้งไทยฟังนิดหนึ่งครับ